รู้ไหมครับ ทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนนับล้านคนต่อปี หนึ่งในสาเหตุมาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย โดยเฉพาะถนนที่ตัดผ่านเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งเต็มไปด้วยความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชัน ถนนบนภูเขาที่คับแคบ รวมไปถึงสภาพอากาศแปรปรวน รายการ Top Rank ใน อี พี นี้จะพาทุกคนไปสำรวจ สิบ ถนนที่ได้รับการขนานนามให้เป็นเส้นทางที่อันตรายที่สุดในโลก จะมีที่ไหนบ้าง ต้องติดตามชมให้จบคลิปนะครับ หนึ่ง ถนนคีลองคิสวา อินเดีย เส้นทางลูกรัง ระยะทาง สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร เต็มไปด้วยความอันตรายและหวาดเสียว เหมาะสำหรับนักผจญภัยที่ชอบท้าทายความตาย ถนนเลนเดียวสายนี้ไม่ได้ลาดยาง แต่ถูกกัดเซาะเข้าไปในหน้าผาแนวตั้ง เลียบแม่น้ำเจนัฟ ไม่มีราวกั้นตลอดทั้งเส้นทาง ทำให้ผู้ขับขี่ต้องเผชิญกับหน้าผาที่ลึกกว่า สองพัน ฟุต และความเสี่ยงจากดินถล่ม โดยช่วงหนึ่งของถนนยังถูกขนานนามว่าหน้าผาแขวน ด้วยผิวถนนที่คับแคบมาก หากพลาดเพียงนิดเดียวก็อาจจะตกลงสู่เหวลึกได้ สอง ทางหลวงอิบาสกา ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง ที่คนท้องถิ่นเรียกว่าทางหลวงสีดำ เป็นถนนที่อันตรายที่สุดและพลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งในเซอร์เบีย มีความยาว สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เชื่อมต่อกรุงเบลเกรดกับทางตะวันตกของเซอร์เบียและมอนเตเนโกร แม้จะปูผิวทางเต็มพื้นที่ แต่สภาพถนนโดยเฉพาะในเขตชนบทมักทรุดโทรม ถนนส่วนใหญ่เป็นช่องทางเดียวที่มีปริมาณการจราจรหนาแน่น และมีอุบัติเหตุสูงมาก โดยเฉพาะสาเหตุหลักคือถนนที่ตรงยาวแต่มีมุมอันตราย ผสมกับการขับรถเร็วเกินกำหนดหรือมึนเมา จึงมีการแนะนำให้หลีกเลี่ยงการขับขี่ในเวลากลางคืน สาม ถนนทรานฟาการาซาน โรมาเนีย เป็นถนนบนภูเขาที่มีชื่อเสียงในฐานะถนนขับรถที่ดีที่สุดในโลก จัดอันดับโดย Top Gear และเป็นหนึ่งในถนนที่อันตรายที่สุดในยุโรป ถนนสายนี้มีความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คดเคี้ยวผ่านเทือกเขาคาร์เพนเทียนอันตะการตา ด้วยระดับความสูงเกิน สองพัน เมตร เต็มไปด้วยทางโค้งหักศอก อุโมงค์ และเนินลาดชัน ความอันตรายก็คือฝูงแกะจำนวนมาก ทำให้การเดินทางต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูง สี่ ถนนสกิปเปอร์แคนยอน นิวซีแลนด์ ถนนประวัติศาสตร์ความยาว ยี่สิบสอง กิโลเมตร ที่สร้างขึ้นโดยมือในศตวรรษที่ สิบเก้า เพื่อใช้เป็นเส้นทางเข้าถึงเหมืองขุดทองในหุบเขาตามแนวแม่น้ำช็อกโอเวอร์ โดยถูกขุดจากหินผ่านหน้าผาสูงชัน ถือเป็นความสำเร็จทางวิศวกรรมในยุคนั้น ปัจจุบันถูกจัดเป็นหนึ่งในถนนที่อันตรายที่สุดในนิวซีแลนด์ เนื่องจากเป็นถนนเลนเดียวที่ไม่ได้ลาดยาง แคบ ลาดชัน ไม่มีราวกั้น และพื้นผิวลื่นเมื่อเปียกฝน จนบริษัทรถเช่าส่วนใหญ่ห้ามใช้เส้นทางนี้อย่างเด็ดขาด แม้จะเต็มไปด้วยอันตราย แต่ถนนสายนี้กลับเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม และเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ The Lord of the Ring ด้วยทัศนียภาพที่งดงามของหุบเขาอันน่าทึ่ง ห้า ทางหลวงเจมส์ ดาวตัน สหรัฐอเมริกา ถนนความยาว หกร้อยหกสิบหก กิโลเมตร ใน阿拉สกา เชื่อมต่อแฟร์แบงก์กับแหล่งน้ำมันเดลฮอสเหนืออาร์กติกเซอร์เคิล ถูกสร้างขึ้นเพื่อลำเลียงเสบียงให้ระบบท่อส่งน้ำมัน เป็นที่รู้จักในฐานะถนนที่โดดเดี่ยวและอันตราย เนื่องจากผิวถนนส่วนใหญ่เป็นลูกรังและหิน บวกกับสภาพอากาศแบบอาร์กติกที่รุนแรง ผสมกับความโดดเดี่ยวสุดขั้ว มีปั๊มน้ำมันเพียง สาม แห่ง มีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งประจำ ทำให้เกิดฝุ่นและโคลนหนาแน่น จนทัศนวิสัยเลวร้าย เป็นหลุมเป็นบ่อ จึงมีกฎหมายเข้มงวด เช่น รถบรรทุกมีสิทธิ์ก่อน และต้องเปิดไฟหน้าตลอดเวลา หก ช่องเขาโซจิลา อินเดีย ถนนเส้นนี้ทำหน้าที่เชื่อมต่อลาดัสกับหุบเขาแคชเมียร์ ในเทือกเขาหิมาลัยของอินเดีย รวมระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร บนระดับความสูง สามพันห้าร้อยสามสิบหก เมตร ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ด้วยวัตถุประสงค์ทางทหาร ได้ชื่อว่าเป็นเส้นทางที่อันตรายที่สุด เพราะเป็นเพียงถนนลูกรังเลนเดียว เต็มไปด้วยทางลาดชัน อันตรายสู่หุบเหวลึก ประกอบกับความรุนแรงของธรรมชาติ ทำให้ช่องเขาแห่งนี้ถูกเรียกว่าช่องเขาแห่งพายุหิมะ จนต้องปิดการสัญจรเกือบตลอดฤดูหนาว จึงทำให้รัฐบาลอินเดียมีโครงการก่อสร้างอุโมงค์โซจิล่า คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะช่วยลดเวลาเดินทางข้ามช่องเขาจาก สี่ ชั่วโมง ให้เหลือเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น เจ็ด ถนนแฟรี่เมโด ปากีสถาน ถนนลูกรัง ขอพูดดีครับ ถนนลูกรังความยาวเพียง สิบหก กิโลเมตร ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแฟรี่เมโด ถูกสร้างโดยคนท้องถิ่นมาหลายร้อยปี และไม่เคยได้รับการดูแลรักษา ทำให้เป็นเส้นทางบนภูเขาสูงที่มีความอันตรายถึงชีวิต เนื่องจากเป็นถนนเลนเดียวที่ไม่ได้ลาดยาง มีความกว้างเท่ารถจี๊ป และไม่มีราวกันตลอดเส้นทาง หากผิดพลาดเพียงเล็กน้อย นั่นหมายถึงการตกลงสู่หุบเหวเบื้องล่าง จึงอนุญาตให้เฉพาะคนท้องถิ่นขับผ่านได้ และช่วงสุดท้ายจำเป็นต้องเดินเท้าหรือขี่จักรยานเท่านั้น ในฤดูหนาวจะปิดการสัญจรชั่วคราว แม้จะเสี่ยงอันตราย แต่สำหรับนักผจญภัยกลับคุ้มค่าที่จะมาชมทิวทัศน์อันงดงาม และใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการปีนนังกาปาบัตยอดเขาที่สูงเป็นอันดับเก้าของโลก แปด ถนนยุงกัสโบลิเวีย หรือที่รู้จักกันทั่วโลกในชื่อถนนแห่งความตาย มีความยาว หกสิบสี่ กิโลเมตร เชื่อมระหว่างเมืองลาปาสกับภูมิภาคยุงกัส เคยมีสถิติผู้เสียชีวิตสูงถึง สอง ร้อยถึงสามร้อย คนต่อปี ก่อนจะมีทางหลวงใหม่มาเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า ความอันตรายของถนนเส้นนี้มาจากสภาพเส้นทางเป็นกรวดแคบ คดเคี้ยว และไม่มีราวกั้น ประกอบกับทัศนวิสัยที่มักจะถูกบดบังด้วยหมอกและฝน ทำให้รถที่วิ่งสวนทางต้องแซงกันบนขอบทางลาดชัน เสี่ยงต่อการตกลงสู่หุบเหวเบื้องล่าง เก้า ทางหลวงเสฉวนทิเบต จีน ถนนทางหลวงความยาวกว่า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร เชื่อมต่อเมืองเฉิงตูของมณฑลเสฉวนกับเมืองลาซาของทิเบต เป็นหนึ่งในถนนที่สูงที่สุดในโลก ได้รับความนิยมในหมู่นักผจญภัยจากทิวทัศน์อันงดงาม ตระการตาทั้งภูเขาสูง ทุ่งราบสูง และวัฒนธรรมทิเบต แต่ขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความอันตรายจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความเสี่ยงจากหิมะและดินถล่ม การขับบนที่สูงที่มีการยึดเกาะของถนนต่ำ และมักมีการจราจรติดขัดอย่างหนาแน่น จนอาจใช้เวลาเดินทางนานถึง สิบห้า วันเลยทีเดียว สิบ ถนนเบเบิร์ด ดี เก้าหนึ่งห้า ตุรกี เป็นถนนบนภูเขาที่ถูกสร้างโดยทหารรัสเซียในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เพื่อเชื่อมชายฝั่งทะเลดำกับเมืองเบเบิร์ด ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในถนนที่น่ากลัวและอันตรายที่สุดในโลก ความเสี่ยงอยู่ที่โค้งหักศอกจำนวนมาก มีความลาดชันสูง และไม่มีรั้วกั้นตลอดแนวหน้าผา รวมถึงพื้นผิวถนนเป็นกรวด ยิ่งหากอยู่ในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ก็จะยิ่งเพิ่มความอันตรายอีกหลายเท่า การขับขี่ผ่านเส้นทางนี้จึงเหมาะสำหรับนักขับเก๋าประสบการณ์เท่านั้น และนี่คือ สิบ เส้นทางอันตรายที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่าถนนเส้นไหนโหดที่สุด ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับรายการ Top Rank ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องมาติดตามชมนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Benyiem Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ